สวัสดีครับ ผมถาวรฤทธิรนผู้จัดการสหกรณ์การเกษตรปฏิรูปที่ดินชุมพลบุรีจำกัดครับ สหกรณ์การเกษตรปฏิรูปที่ดินชุมพลบุรีจำกัด เกิดจากการควบกันของสหกรณ์การเกษตรปฏิรูปที่ดินชุมพลบุรี หนึ่งถึงหก จำกัด โดยตั้งขึ้นจากการรวมตัวของเกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดินทุ่งกุลาร้องไห้ อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ ซึ่งเป็นสหกรณ์ระดับตำบล และต่อมาสมาชิกเห็นความสำคัญของการมีส่วนร่วม ไม่ว่าจะเป็นการร่วมทุน การร่วมแรง และการร่วมใจกัน สมาชิกจึงมีมติให้ควบรวมกิจการเข้าด้วยกัน และนายทะเบียนสหกรณ์ได้รับจดทะเบียนขึ้นใหม่ เมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เป็นสหกรณ์ประเภทการเกษตร ปัจจุบันมีสมาชิกทั้งสิ้น ห้าพันหกร้อยหกสิบแปด คน มีที่ตั้งอยู่ที่ สองหนึ่งสอง หมู่ สาม ตำบลชุมพลบุรี อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์
สหกรณ์ดำเนินธุรกิจ หก ด้านด้วยกันนะครับ ก็มีธุรกิจสินเชื่อ ธุรกิจจัดหาสินค้ามาจำหน่าย ธุรกิจรวบรวมผลผลิตของสมาชิก ธุรกิจรับฝากเงิน ธุรกิจแปรรูป และธุรกิจบริการและส่งเสริมการเกษตร
ด้วยสภาพภูมิอากาศของชุมพลบุรี ที่บังคับให้พี่น้องเกษตรกรทำนาได้เพียงปีละหนึ่งครั้ง จึงจำเป็นอย่างยิ่ง ในการทำนา จะต้องเพิ่มศักยภาพการผลิตตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำ คือการผลิตการตลาดและการแปรรูป ให้มีคุณภาพให้มีมาตรฐาน ให้มีความปลอดภัย ทั้งต่อตัวสมาชิกเองและต่อผู้บริโภค สำหรับแปลงเพาะปลูก หรือแปลงผลิตของสมาชิก อันนี้เป็นสิ่งสำคัญ และก็เป็นหน้าที่หลัก ที่สมาชิกจะต้องดูแล ไม่ว่าจะเป็นการเลือกเมล็ดพันธุ์ วิธีการทำนา จะใช้วิธีหว่าน วิธีหยอด หรือวิธีดำ นะครับ และก็การใช้ปุ๋ยใช้สารเคมี ก็จะอยู่ในกฎเกณฑ์ ในการรวบรวมผลผลิต สหกรณ์จะแจ้งให้สมาชิกนำผลผลิตมาส่งที่สหกรณ์ โดยที่สหกรณ์จะทำการตรวจสอบคุณภาพ ให้เป็นไปตามมาตรฐานของแต่ละโครงการ เมื่อผลผลิตของสมาชิกรายใดผ่านมาตรฐานสหกรณ์จะนำไปจัดเก็บ เป็นหมวดหมู่โดยแยก แต่ละโครงการไว้ชัดเจน เพื่อรอการผลิต ในลำดับต่อไป การแปรรูปข้าวหอมมะลิของสหกรณ์มีอยู่สองอย่าง หนึ่ง แปรรูปเป็นเมล็ดพันธุ์ข้าว ตามโครงการส่งเสริมการผลิตและกระจายเมล็ดพันธุ์ดีในสถาบันเกษตรกร สอง แปรรูปเป็นข้าวสาร ข้าวที่จะนำมาแปรรูปเป็นข้าวสารจะเป็นโครงการอื่นๆ ที่สหกรณ์ส่งเสริมให้สมาชิกผลิต ผลิตภัณฑ์และบรรจุภัณฑ์ของสหกรณ์มีหลากหลายรูปแบบ หลากหลายขนาด และหลายราคา ดังนี้ครับ
ส่วนช่องทางการตลาดของสหกรณ์ ก็มีทั้งแบบออฟไลน์และแบบออนไลน์ แบบออฟไลน์นี่ผู้ที่สนใจก็สามารถที่จะ เข้ามาติดต่อขอซื้อได้ที่ร้านจำหน่ายสินค้าของสหกรณ์ได้โดยตรงนะครับ ส่วนออนไลน์นี้ก็ผู้ที่สนใจก็เข้าไปดูที่เว็บไซต์หรือว่า Facebook พิมพ์ชื่อสหกรณ์การเกษตรปฏิรูปที่ดินชุมพลบุรีจำกัด นะครับ หรือจะติดต่อทางโทรศัพท์ก็ ศูนย์ สี่ สี่ ห้า เก้า หก ศูนย์ ห้า ศูนย์ นะครับ อย่าลืมนะครับ ช่วยเหลือชาวนาซื้อข้าวจากชาวนา โดยสหกรณ์การเกษตรปฏิรูปที่ดินชุมพลบุรีจำกัด ขอบคุณมากครับ